สวัสดีครับพี่ศิระสวนสะแก้วนะครับตอนนี้อายุ47ปี ใช่ใชอยู่แถวบางแคเนาะใช่ใช่ใชโอเคเห็น okay. ว่ามีผลตรวจมาด้วยอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังเนะรราะพี่สิระเนี่ยจะมีค่าที่เกินก็คือจะเป็นไตกีสลายอยู่289เกือบเกือบสามเลยนะครับ <S <S แล้วโดยปกติพี่ศิระเนี่ยกินอาหารครบ3ม,มื้อไหมครับครบสม,มื้อครับครบ3ม,มื้อและอาหารที่กินส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไหนครับผัดเต้าหู้อะไรประมาณนี้ของน้ำพะโล้แกงพะโล้อะไรประมาณนี้แล้วปกติดื่มไหมครับไม่ดื่มครับไม่ดื่มไม่สุกครับออกกําลังกายบ้างไหมครับพี่เราไม่มีเวลาเลยครับทำงานเห็นว่ายา ที่พี่ศิระกินเนี่ยโอ้โหจะค่อนข้างเยอะมากๆเลยที่ส่งให้นะครับมียาอะไรบ้างครับมียาความดันเบาหวานครับอ๋อมียาความดันเบาหวานเอ่อต้องแจ้งนิดนึงก่อนนะครับสาเหตุที่ความดันสูงเนี่ยก็จะเกิดจากไตกีเซอไลน์ที่มีมากขึ้นนั่นเองนะครับเวลาที่หัวใจมันสูบฉีดเลือดเนี่ยมันติดในส่วนของไขมันในเส้นเลือดนะครับจนทําให้ความดันสูงนะครับแล้วคุณหมอสั่งจ่ายยาความดันสูงเนี่ยคุณพี่ศิระกินนานเรื่ังครับผมกินมา20กว่าปีนะครับฮะ20กว่าปีเลยเหรอครับเป็นเดินเส้นเลือดสม เดินตั้งแต่อายุยี่สิบห้าใสเลือสมองแตกโอ้โหสมัยก่อนพี่ดูด,ดละกินกินเหล้าดูบรีจัดบรีวันสอวันละสองซองกินเหล้าถึงที่สามแล้วไนอนผมกูช้าประมาต่อ,อไปอย่างเงี้ยเป็นตั้งแต่อายุยี่สิบห้าใช่โอ้โหสามรอบด้วยครับแต่ผมถามนิดนึงครับครั้งแรกแตกตอนอายุยี่สิบห้าเสนเลือดในสมองแตกครั้งที่สองแตกตอนนี้เท่าไหร่ครับก็ปีละครั้งนะครับโอ้โหแต่ยิเย่เจอในปีนยี่สิบแปด ผมเลยต้องเลิกต้อยุดทุกอย่างอืมกินยามา20กว่าปีแล้วด้วยใช่ไหมครับใช่ครับโอ้โหโยาส่วนใหญ่ที่กินก็คือจะมีความดันมีเบาหวานถูกไหมคุณดับเบาหวานเบาหวา,านได้พวกเป็นทีหลังครับเดี๋ยววันแรกก็อ เป็นความดันมาก่อนโอเคอันนี้เวลาที่เรากินเนี่ยยากลุ่มลดไขมันหรือลดความดันพวกนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทําให้มันไปทําลายเซลล์ด้วยทําลายทั้งไขมันดีแล้วก็ไม่ดีเลยจริงๆไขมันมันไม่ได้เป็นตัวร้ายขนาดนั้นนะครับมันจะมี2อันคือไขมันดีและไม่ดีแต่ยากลุ่มนี้เวลาที่มันไปทําลายเนี่ยทำให้ผนังเซลล์เนี่ยมันอักเสบปกติแล้วเนี่ยเวลาที่พี่คุณพี่กินยาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ย คุณพี่เสียค่ายาเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับอ๋อนี้ใช้ประกันสังคมครับสมัยก่อนก็อาจจะไม่ได้เสียอะไรเยอะแยะใช่ครับไม่ได้เสียอะไรเลยเท่ากับเราคมใจแต่อาจจะต้องกินไปตลอดชีวิตอะเนาะพี่ศิระครับแชร์นิดนึงตอนนี้คือหลังจากที่พี่ศิระได้เจอเบต้าออยล์ตอนนี้ทานไปกี่แผงแล้วครับสองแผงเลยนะครับจะเข้าแผงที่สามแล้วครับประมาณเข้าแผงที่สามแล้วเนาะหลังจากที่เริ่มทานเนี่ยพอจะเล่าแบบละเอียดนิดนึงได้ไหมครับตั้งแต่วันแรกเลยก็ดีนะท้องมันก็ไม่ไม่ไม่บวมแล้วหายใจ ได้คล่องคอขึ้นตื่นมาแล้วนะมันไม่มือหนัวไม่หนัวมันตื่นตัวได้ดีกว่าเ<ม>ก่าเยอะวม่แรงกจะแขงขึ้นไม่ค่อยง่วงไม่ค่อยง่วงด้วยใช่โอเคแล้วคือตรงนี้อันนี้พี่ทราบไหมว่ามันเกิดจากอะไรเกิจาก่าจะมาจากไขมันในเลือดนะครับอ่าโอเคในเลือดโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญ,ญาตแนะนําตัวเบต้าออยล์การทํางานของม,มันนิดนึงนะครับ ตัวเบต้าออยเนี่ยสกัดจากไขมันดีนะครับตัวเปปไทด์จากข้าวนะครับน้ำมันกานล,ล่าน้ำมันมะกอกนะครับเวลาที่คุณพี่ทานเข้าไปเนี่ยเม็ดตั้งแต่เม็ดแรกเลยคนที่มีไขมันสูงเมเยอะเนี่ยจะรู้สึกหน้าไม่ค่อยมืดแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเข้าไปสลายไขมันเลวเอาไขมันเลวออกมานะครับทำให้ร่างกายรู้สึกว่าเราเฟรชขึ้นมีแรงขึ้นนะครับและสาเหตุที่มันเกิดจาการอาการ,อาการหายใจไม่ออกหรือว่าแน่นหน้าอกเนี่ย ส่วนหนึ่งคือพอเวลาไขามันเราในตัวเยอะๆเหมือนเรากินข้าวเยอะๆนะฮะพอไขมันเยอะๆเนี่ยมันเหมือนแบบมันแน่นไงแต่เวลาที่ร่างกายเอาไขามันเลวออกไปแล้วเนี่ยคุณพี่ศิละเนี่ยจึงสามารถหายใจได้คล่องขึ้นนั่นเองหลังจากที่ทานไปแล้วเนี่ยหแผง2แผงสามแผงแล้วเนี่ยแล้วคิดว่ายังไงต่อครับตรงนี้นแต่นี้ก็คิดว่าจะหาหรืนพังที่ลดไตกินสลายครับไตกินสลายวี่สูงเกินสูงมากจะเป็นปีแล้วอะ อ่าเป็นปีแล้วใช่ไหมครับใช่ <Hey. S 1> ค่าก็คือ200เนี่ยจัด300เนี่ยตลอดเลยใช่ไหมเกือบ300ตลอดเลย hey. ประมาณแค่นี้เลยจากเรื่องที่แล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับคุณพี่ศิระไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมที่ไหนแล้วตัวเบต้าออยล์ตัวนี้นะครับจะช่วยลดไขมันในเลือดไตรกริสลด์นะครับแล้วก็ช่วยลดระดับความดันสูงนั่นเองนะครับซึ่งเป็นต้นเหตุข,ของโรคเส้นเลือดในสมองแตกนะครับที่จะเป็นสโตรกหรือหัวใจวายเฉียบพลันค่าพี่ศิระไม่ได้เยอะเท่าไหร่ตอนนี้พี่ศิระทานวันล,ละกี่เม็ดครับทานเม็ดเย็นเม็ดตัวอ่าถ้าสมมุติเเช้า1ม็ด เย็น1เม็ดเนี่ยนะครับพี่ศิละก็ทานประมาณ2เดือนแล้วก็พี่ศิละไปตรวจอีกครั้งนึงผมว่าค่า200กว่าเนี่ยก็จะลงกลับเป็นเป็นปกติได้แล้วไม่ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่แล้วครับโอเคครับขอบคุณครับได้เลยทีนี้สุดท้ายนะครับอยากให้พี่ศิละแชร์นิดนึงบอกเล่าประสบการณ์จริงคุณลูกค้าที่อาจจะมีอาการแบบพี่ศิระ นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดในสมบองแตกหรือแม้กระทั่งไขมันไตกีสลายเนี่ยว่าอยากจะบอกอะไรกับลูกค้ากลุ่มนั้นบ้างที่ยังไม่ได้ใช้ครับไปก็อยากให้ไปลองดูผลิตภัณฑ์นะครับลองดูเอผมเป็นไขมันไรีสลยเนื้อสูงมานานครับผมเดินนี่ผมสมัยก่อนเนี่ยผมนี่ระดับเกือบเยี่ยมสามร้อยเลยนะตอนแตกนะโอ้ยยาระบายผมกินยี่สิบปีก็ยังไม่หายมันเหมือนแค่เป็นแค่บรรเทาอาการแหละครับแต่ก็ไม่ได้หายขาดผมไม่ได้ลดอะไรเลย ได้เป็นจ้าออยนี้ไปแล้วก็ช่วยได้เยอะเติมมาแล้วก็มีเรื่องวีแดงได้เปตจ้าออยนี้ไปแล้วพราก็ลุกอาบน้ำแปรงฟันได้เลยเดินไม่มีอากรอะไรข้างก้างเทียร์นะครับอืมอยากผมอยากแนะนําให้คุณลกท่านลองลองลองทานดูนะครับอืมว่ามันดีว่าอาหารเติมรุ่นนี้มันดีจริงไม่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 ได้มีอะไรแอบอ้างนะครับลองครับต้องเราต้องลองครับผมก็ลองไปลองถูกไปเยอะครับ อตอนที่ผมจะไเจอเวตาอ้อยเนี่ยหมอบอกผมเรื่อแบบคนมากอือาจจะถึงการกถึงขัง้นก็ตายก็เลือดเ,เสียเลือดเสียมุลเยอะอนะฮะก็ามามาจบนี่เวตาออยเลยครับแค่เพื่มไม่เยอะเลยโอ้โหไม่อยากให้ทุกท่านลองลองดูลองลองลองดูลองดูนะครับโอ้หและนี่คือเสียงจากผู้ใช้จริงของเราโอ้โหผมฟังแล้วผม ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจกับพี่จริงๆนะครับถามเผื่อลูกค้าลูกเผื่อลูกค้าบางคนเขาอาจจะสงสัยอุ้ยพี่ทำไมราคาแพงจังชุดหนึ่งพันห้าสองพันถ้าเป็นพี่ศิละพี่ศิละจะตอบว่าอะไรครับผมบอกได้เลยมันไม่แพงหรอกแต่คุณถ้าเกิดคุณคือคุณยิงแยะเลยผมยมี่สิบปีบอกว่ามันไม่แพงกินแล้วมันหายอ่ะครับกินแล้วมันไม่หายมันยื้อมันเทาคุณไปไปยีปย่สิบปีเงี้คุณจะยังไงอ่ะโอ้โหโอ้โหดีมากๆและนี่คือเสียงจาก พี่ศิระนะครับลูกค้าผู้ใช้จริงของเราน่าจะตอบข้อสงสัยให้กับลูกค้าที่ยังอาจจะกําลังสงสัยนะครับกำลังตัดสินใจกําลังคิดอยู่นะครับผมเชื่อว่าคําพูดของพี่ศิระน่าจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่มาเป็นกระบอกเสียงที่เป็นคนใช้จริงๆนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ศิระมากๆเลย ที่สละเวลานะครับให้กับบริษัทโฮฟฟูให้กับลูกค้าหรือผู้ป่วยหลายๆคนที่อาจจะกำลังมีปัญหาสุขภาพแบบพี่ศิระอยู่นะครับก็<อ>หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่ศิระครับขอให้พี่ศิระสุขภาพดียิ่งๆขึ้นไปนะครับและหากมีโอกาสนะครับแวะเวียนเข้ามาที่ออฟฟิศนะครับอยู่แถวแถรามคำแหงสามารถเดินทางเข้ามาได้เลยมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันยินดีต้อนรับพี่ศิระเสมอครับครับผมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ศิระมากๆเลยนะครับ 卡布。